สวัสดีครับกลับมาครั้งกับรายการ Soupper Sub เปิดกล่องครับวันนี้เปิดกล่องแต่ก่อนอื่นเลยนะครับถ้าเข้ามาใหม่ไม่ว่าจะเป็นนักสะสมรุ่นใหม่ ลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ลิงก์ข้างล่างเลยสุดเดี๋ยวช่วยให้น้องเขาแปะไว้ให้มันจะบอกว่าถ้าอยากเข้าไปใน Open Chat เพื่อได้ข่าวสารข้อมูลการ์ดบอลต้องไปที่ไหน ถ้าอยากร่วมเล่นเบรกหรือเบรกอะไรต้องไปที่กลุ่มไหน อยากได้ข่าวเกี่ยวกับการ์ดบอลรุ่นไหนจะออก checklist อะไรยังไงต้องไปที่ไหน ทั้งหมดเลยมันจะอยู่ข้างล่างเลยเนี่ยสำคัญสุดเลยรวมไปถึงโปรโมชั่นต่างๆ ที่เรามีอยู่เยอะตอนนี้เราอยู่ในทุกโซเชียลแพลตฟอร์มนะครับอันนั้นคือสำคัญสุด สอง คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ อันนี้สำคัญพอๆกัน เพราะว่าเราจะได้มีกำลังใจในการเปิดกล่องไง ยิ่งตอนนี้ถึงแม้มันเลยช่วงที่เราฉลองแล้วเรายังคงแจกกล่องเรื่อยๆนะ บอกให้เลยวันนี้ก็มีแจกกล่องทำยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ส่วนวันนี้จะเปิดแล้วใช่ไหมนี่จ้ะถึงแม้เราเชียร์ลิเวอร์พูลเราเปิดอะไรมาแล้วซุปเบรก product นี้มาแล้วด้วย การ์ดสวยใช้ได้ถึงแม้เป็นกระดาษก็คือในส่วนของ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ Arsenal Team Set มูลค่ากล่องก่อน โดยปกติก็จะขายอยู่ที่ สามพัน บาทขอรับ สามารถไปหาซื้อได้ที่ Kids and Kids ก็ได้ตามโซเชียลมีเดียเขาทั้งหมดนะครับผม หนึ่ง กล่องมันจะมีอะไร หนึ่ง กล่องมี ห้า หรือ หก ซองจำไม่ได้ หก ซองมั้งครับ มันควรจะมี run หนึ่งใบ ฟอยล์ที่เป็นเหมือน Crack Ice หนึ่งใบ แล้วก็ควรจะมีระหว่างนะ ไม่ลายเซ็นหนึ่งใบ ก็ลายเซ็นผ้าหนึ่งใบ หรือผ้าหนึ่งใบ อันใดอันหนึ่งนะเขาไม่ได้การันตีค่าเฉลี่ยจากวันนั้นที่เรามีการเปิดกันแล้วคือทุก สอง กล่องควรจะได้หนึ่งเซนแต่ซุปจะเปิดแค่กล่องเดียวเพราะว่าอีกกล่องไม่ทำอะไรไหมอันนี้แจกครับวิธีการเดี๋ยวรอดูตอนซุปเปิดการถึงจะบอกวิธีการจะเปลี่ยนก็ได้นะอย่าเพิ่งคิดว่าอะไรแต่ว่าเนี่ยเราจะแจกหนึ่งกล่องมูลค่า สามพัน บาท เปิดแล้วเหมือนที่บอกฮะได้อองลีได้คายแฮเวิร์ดการ์ดสวยเลย รวมไปถึงว่าเดือนหน้าจากวันที่ถ่ายเนี่ยจะมีรุ่นใหม่ของ Arsenal ออกมาอีกเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องไปลองติดตามดู แต่วันนี้มาดูว่าซุปจะได้อะไรไปลุยครับ ช่วงหลังเรามีสปอนเซอร์ Hobbit Official ครับ ไม่ว่าจะเป็น Top Load นี่ สามสิบห้า นะที่เอาตัวอย่างไม่ดู ในส่วนของ Sleeve Size S เขาจะบอกด้วย Size S เขาจะมีหลายไซส์มั้งเท่าที่เขาแจ้งซุปมานะ รวมไปถึงแม่เหล็ก นี่เราเตรียมมาเหมือนเราจะได้การ์ดดีเลยใช่ไหมฮะในส่วนของย้ำครับทุกครั้งต่อไปนี้ที่บอกว่าไม่ต้องซื้อกับทางซุปนะครับ สามารถไปหาซื้อได้ตามโซเชียลมีเดียทั้งหมดเขาจะมีsupply ทั้งหมดในการสะสมการ์ดป้องกันการ์ดให้การ์ดคุณสวยงามนะจ๊ะในส่วนของ Hobbit Official แต่ว่าที่เราจะเปิดวันนี้คือเราจะเปิด Arsenal Team Set อย่างน้อยควรจะมีหนึ่ง run หนึ่งฮิต สิ่งที่คนรอคอยอยู่ครับทำไงถึงได้กล่องนี้เพราะซุปแจกหนึ่งกล่องถูกไหมครับ อันนี้คือกรีดแล้ว อันนี้คือยังไม่ได้กรีด สิ่งที่คุณต้องทำก็คือหนึ่งกดไลค์ stream ให้เรา stream นี้นะสองคอมเมนต์ไว้ใต้ stream ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้อยากให้ทำคลิปประเภทไหน อะไรยังไงคอมเหมือนเดิมนะฮะเพียงแต่ว่าต้องกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่คลิปนี้โดนโพสต์นะ แล้วน้องจะ random ผู้โชคดีเราจะแจก หนึ่ง กล่องส่งไปให้เลย หนึ่ง กล่องนี้มูลค่า สามพัน บาทนะจ๊ะ รวมไปถึงคนได้ลุ้นการ์ดอาร์เซนอลทั้งหมดเลยใครไม่รู้อาจจะได้ฮิตได้เป็นลายเซ็นก็ได้เพราะกล่องซุปเปอร์อาจจะไม่มีลายเซ็นก็ได้ กดแชร์ให้ด้วยก็จะเป็นพวกคุณยิ่งครับ เพราะว่าถ้าคนยิ่งเห็นเยอะ คนไลค์เยอะพูดง่ายคือซุปก็จะมีกำลังใจเกลือให้คนหมู่มากเห็นไงครับ ถ้าคุณเปิดกล่องนี้ครับสอนให้ครับอย่าไปซื้อแพ็คเดี่ยวๆนะครับเพราะว่าฮิตไม่ว่าจะเป็นลายเซ็นหรือผ้ามันจะหนากว่า เราจึงแยกสุดท้ายนะครับอย่าไปซื้อแพ็คนี้เดี่ยวๆนะนอกจากคนที่เชื่อใจได้เพราะว่าเขาอาจจะเอาไอตัวฮิตออกไปแล้วนะฮะ แต่ให้ดูการ์ดเหมือนที่บอกกลางที่จะออกมาคือ Arsenal Forever แต่นี่คือ team set การ์ดก็สวย อันพวกนี้คือจะเป็น base ครับเนี่ยเดวิดโอเลรี่เดคลนไรส์อันนี้เป็น Insert Striker เอเคเทีย คาร์ลไฮน์สแล้วก็เอียนไรท์นี่ก็คือมีแต่ base อย่างเดียวยังไม่มี run ยังไม่มี parallel อะไรเลย นี่อันนี้คืออันที่เป็น อันนี้เป็น insert crack เห็นไหม มันจะวิ่งวับ อันนี้แยกไว้ให้ดู ก็คือเข้ากันตีหนึ่งกล่อง ถ้าไม่อยากหาซื้อกล่องก็เหมือนที่บอกครับ สามารถติดต่อหาซื้อได้เลยที่ Kids and Kids นะครับ พวกนี้คือ base card โอเดการ์ดอันนี้คือ insert นี่คือ base card เราเหลือหนึ่ง run กับฮิตเราแยกไว้แล้วจ้ะ คือมิสั้นครับกล่องการ์ดมันน้อย เปิดแป๊บเดียวก็เสร็จ นี่อุ้ย เบอร์แคมป์สามทับสิบสุดยอดทับสิบว่ะแฟนปืนขอโทษนะ เราได้ทับสิบอะมาร์ติเนลลี่ Gold Drip รุ่นนี้สวย Gold Drip ทิมเบอร์แล้วก็เวียร่าทับสี่ห้าเราต้องลองนี่ใช่ไหมนี่นี่เหมือนที่บอกครับ แม็กของฮอบบิทโอ้ยแกะง่ายด้วยใส่แจ๋วเลย แต่เขาส่งให้เราใช้เราก็ต้องชมเขาหน่อยปะสวยงาม นี่อยู่ในแม่เหล็กใสแจ๋ว ส่วน sleeve เขาก็แกะง่ายเช่นกัน เราก็จะเอาอันนี้มา เนื่องจากดึงเวลาครับ เพราะว่าการมันน้อยครับมันเดี๋ยวคลิปมันจะจบเร็วไปครับอุ้ยลืมกดแล้วลืมกด record หรือเปล่าเปล่ากดไปแล้ว กดไปแล้วครับ นี่ไหนลองดู top load เขาสิ ราคาซุปไม่รู้จริงๆทุกคน by the way ถ้าใครอยากรู้ราคา ต้องไปดูที่โซเชียลมีเดียเอาอ่ะ เราได้ run แล้ว เราได้ crack แล้วที่เหลือควรจะมีแค่ไม่มีอะไรแล้วเป็นแค่ insert ครับ เพราะฮิตแยกมาแล้ว แต่ให้ดูการ์ดแล้วกันนี่ base card พาเทริสเนลสันแรมส์เดลมีผู้หญิงด้วยนะ เมดามา แล้วก็คีบอร์เกบรูจิซุสโกดริปตัวนี้ดำด้วย มาดูกันดีกว่า ว่าฮิตเราจะเป็นผ้า หรือฮิตเราจะเป็นลายเซ็น อะไรอะผ้าวะไม่ได้ลายเซ็นทุกคนสมิธโรโทมิยาสึผ้า มืองี้ใครอะแฟนปืนรู้ไหมมืองี้ใคร ซาลิบา อุ้ยการกระเด็น ได้ผ้าซาลิบา ไม่ run ด้วยแต่เป็น match worn shirt นะนะก็จะเขียนอยู่ สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม match worn shirt ของซาลิบา หนาเตอะเลย นี่ผ้าซาลิบา การหนามาก อันนี้คนถามเยอะครับ ที่เอากล่องไปเปิดจะต้องใช้ top load size ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ครับ เป็นผ้าซาลิบา เพราะนั้นสวยที่ insert เซ็งที่ไม่ได้ลายเซ็นแปลว่ายิ่งนี่ถ้าใคร ร่วมสนุกกับเราอ่ะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่คุณจะได้ลายเซ็นนะจ๊ะเพราะกล่องนี้ออกเป็นผ้าไปแล้ว มันควรจะสองต่อหนึ่งมาเดี๋ยวสู้ recap ให้ครับ นี่ครับ Arsenal Team Set เดี๋ยว recap ให้ก่อนนะจ๊ะ เนี่ยคุณก็ได้ base card แล้วก็ insert รวมกันประมาณ เท่านี้การ์ดสวยด้วยนะนี่คือ Arsenal Team Set นี่นะ มีทั้ง insert ทั้ง base card รวมกันถ้าเป็นแฟน Arsenal น่าจะชอบผมได้บอกฮะหนึ่งกล่องเขาการันตีอ่า crack หนึ่งใบ crack ที่ไม่ run แต่นี่สู้ได้เป็น crack insert มันก็จะเป็นถ้าถ้า base card ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งแต่ว่าเป็น crack insert หนึ่งใบ แล้วก็ run หนึ่งใบ ซึ่งโชคดีมากสวยมากเลยสู้ได้ insert run เป็นเดนิสเบอร์แคมป์สามทับสิบนี่นี่ให้ดูสามทับสิบสวยมากเลยฮะนี่ทับสิบ เป็น red on red สวยจัดเลย อันนี้สามทับสิบแล้วก็เขาการันตีระหว่าง ลายเซ็นหนึ่งใบหรือผ้าหนึ่งใบ หรือลายเซ็นผ้า ดันโชคร้ายสู้ได้เป็นผ้าซาลิบา แต่ว่า match worn นะครับ เหมือนที่บอกครับ ถ้าใครซื้อเปิดเตรียม top loader ประมาณไซส์สองร้อยแปดสิบ ไว้ เพราะการ์ดมันหนามากอันนี้เดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายก่อนยังไม่ได้ใส่เข้ามาใน top load แต่เนี้ยคือการ์ดที่ได้สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์กับคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ เพราะว่าเราแจกหนึ่งกล่องให้ไปเลยไปลองเปิดลุ้นดู ซึ่งตอนนี้ซุปได้ผ้าแล้วแปลว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้ลายเซ็นก็จะสูงมาก รวมไปถึงถ้าคิดว่ากล่องนี้ดีไม่ดี เหมือนเดิมครับหนึ่งถึงสิบให้คะแนนไว้ด้วย แน่นอนเบอร์แคมป์ทับสิบเกือบดีจัดนะ แต่ว่าดันอดได้ไม่ไม่ได้ลายเซ็นเลยพูดยาก ให้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างกันดีกว่าว่าคิดว่ากี่คะแนนรวมไปถึงอยากให้ collab กับใครอีก เหมือนที่บอกถ้าเคยดูวิดีโอล่าสุดที่เรา collab ในการตามหาการ์ดลิเวอร์พูลแล้วคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยอยากให้ collab กับใครอยากให้ไปเอาใครมาเปิด เดี๋ยวจะไปตามให้หมดอยากให้เปิดกล่องรุ่นไหน ทุกสิ่งอย่างคอมเมนต์ไว้หรือส่งข้อความมาหาทางเราได้ วันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับ